วันนี้จะมาทำพิซซ่าหน้าหมูหยองกันนะ ที่ร้านของเราจะเป็นแป้งบางกรอบ วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งบางกรอบขนาด 7 นิ้วนะ เราก็จะทาซอสพิซซ่าลงไปไม่ต้องทาเยอะนะ เพราะว่าของเขาเข้มข้นมาอยู่แล้ว ใช้แค่ประมาณนี้ ตามด้วยมายองเนส มายองเนสเขาก็จะมีหลายตัวนะ ถ้าชอบแบบว่าความนัวๆหน่อยก็จะต้องเป็นมายองเนสรสชีส แต่ถ้าชอบแบบหวานนิดนึงก็จะเป็นตัวอเนกประสงค์แล้วก็จะตามด้วยซอส Thousand Island อันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเหมือนกัน ถ้าชอบนัวๆ นุ่มๆหน่อยก็จะต้องเป็นตัวน้ำสลัด Thousand นะ ทาซอสเสร็จแล้วก็จะใช้เป็นหมูหยองตัวนี้นะ หมูหยองตราเพียวไทย รสชาติเขาจะออกมาพอดีเลย โรยหมูหยองเสร็จแล้วเนี่ย เราจะตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะ ที่ร้านของเราจะซื้อเป็นก้อนใหญ่แล้วก็มาขูดเอง แต่ว่าถ้าสมมุติทำกินเองเนี่ย แนะนำแบบขูดแล้วดีกว่า สะดวกกว่า โรยมอสซาเรลล่าชีสเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเตาอบเลยนะ อันนี้เราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อน ใช้ไฟแรงสุดประมาณ 7 นาที อันนี้เราก็จะใช้เป็นหม้ออบลมร้อน นี่ ใช้ประมาณสัก 7 นาที ประมาณนี้ แล้วก็ไฟแรงสุดเลยก็ได้ แล้วก็รอ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะ ตัวนี้จะเป็นแบบใช้ตักพิซซ่าออกมาจากเตาอบลมร้อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ตักสองตัว เสร็จแล้วพิซซ่าหน้าหมูหยองของเรา ตัวนี้คมมากเลยนะ ตัดขาดเลยชุบเดียว พร้อมเสิร์ฟจ้า